สวัสดีครับ ผมชื่อมิสเตอร์ไอ อี ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ กว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่ภาควิชาของเราได้ก่อตั้งขึ้น เราได้สร้างสรรค์สิ่งดีมากมายเกิดขึ้นในโลกอุตสาหกรรมใบนี้ ทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าวิศวกรรมอุตสาหการคืออะไร และมีความสำคัญยังไงครับ
โลกของเราในปัจจุบันเป็นโลกแห่งการเปลี่ยนแปลง มีความเจริญก้าวหน้าไปในด้านต่างๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ทั้งนี้เพื่อตอบสนองต่อความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ด้วยประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจัยในการผลิตต่างๆ ถูกกระตุ้นเพื่อก่อให้เกิดตัวเลขในทางปริมาณและคุณภาพ ทั้งการใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ และการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ อันจะนำไปสู่ผลผลิตที่ดีที่สุด รวดเร็วที่สุด และต้นทุนการผลิตต่ำที่สุด วิศวกรรมอุตสาหการจึงเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับระบบการผลิต และการบริหารจัดการการผลิต โดยเน้นการเพิ่มประสิทธิภาพ และคุณภาพของการทำงานร่วมกันของคนกับเครื่องจักร เพื่อลดการสูญเสีย ลดระยะเวลา และเพิ่มปริมาณ โดยคุณภาพของผลผลิตเท่าเดิม หรือดีกว่าเดิม
นั่นก็หมายความว่า วิศวกรรมอุตสาหการจะทำให้การผลิตมีประสิทธิภาพ โดยใช้ปัจจัยนำเข้าหรือ Input ที่น้อยที่สุด ทำให้เกิดผลได้หรือ Output ที่มีคุณภาพดีที่สุด ในขณะที่ต้นทุนการผลิตต่ำนั่นเองครับ แล้วทุกท่านอยากทราบไหมครับ ว่าวิศวกรรมอุตสาหการเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในภาคอีสานที่ไหน ถ้าไม่ทราบเราไปหาคำตอบพร้อมกันเลยครับ
ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ก่อตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกในส่วนภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยมีวิสัยทัศน์เป็นหน่วยงานแห่งการเรียนการสอน การวิจัย และการบริการด้านวิศวกรรมอุตสาหการ และการจัดการที่มุ่งเน้นความคิดสร้างสรรค์เชิงประยุกต์ เพื่อความเป็นเลิศทางสาขาวิศวกรรมอุตสาหการ การวิจัย การบริการทางวิชาการแก่สังคมในทุกระดับ ให้มีคุณภาพและเป็นที่ยอมรับของสังคมในระดับประเทศและสากล ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เปิดสอนในระดับปริญญาตรีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เปิดสอนในระดับปริญญาโทในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เปิดสอนในระดับปริญญาเอกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้ ห้าสิบสอง โดยหลักสูตรได้รับการรับรองจากสภาวิศวกร บัณฑิตที่สำเร็จการศึกษาสามารถขอรับใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมได้ โดยมีคณาจารย์ผู้สอนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการ และสำเร็จการศึกษาจากสถาบันการศึกษาชั้นนำของโลก นอกจากนี้บัณฑิตที่จบการศึกษาอย่างเป็นที่ยอมรับและประสบความสำเร็จในองค์กรและหน่วยงานต่างๆทั่วประเทศ และยังได้รับการยอมรับให้เข้าศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วโลกอีกด้วย
บทบาทของวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยขอนแก่นมีหลายประเด็นนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง ผลิตบัณฑิต ซึ่งเป็นวิศวกรอุตสาหการออกไปรับใช้ประเทศชาตินะครับในการผลักดันเศรษฐกิจโดยทำงานกระจายตัวอยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ และก็หน่วยงานภาครัฐและเอกชนในภูมิภาคของประเทศไทย สอง เป็นการผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพที่ยอมรับได้ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติ สาม งานด้านบริการวิชาการแก่สังคมชุมชนและประเทศชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานบริการวิชาการทางด้านอุตสาหกรรมแก่ภูมิภาคในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งต้องการความรู้ความสามารถทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการไปช่วยผลักดันแก้ปัญหาของภูมิภาคเป็นอย่างยิ่งครับ วิสัยทัศน์ของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ จะเป็นวิศวกรรมอุตสาหการแห่งภูมิภาคลุ่มน้ำโขง หรือ จี เอ็ม เอส ไอ อี ที่ผลิตบัณฑิต หรือวิศวกรอุตสาหการที่มีความรู้ความสามารถที่จะทำงานได้ในสังคมพหุวัฒนธรรมและหลากหลายภาษา และก็แก้ปัญหาให้กับประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงทางด้านอุตสาหกรรม นอกจากนี้ผลิตผลงานวิจัยที่ตอบโจทย์แก่ประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและประชาคมอาเซียน ครับ ความพร้อมของบุคลากรและการเรียนการสอนของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการมหาวิทยาลัยขอนแก่น มีบุคลากรที่เป็นคณาจารย์ที่มีคุณวุฒิปริญญาเอกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยจากต่างประเทศทั่วโลก และคณาจารย์เหล่านี้ก็อยู่ในวัยที่มีพลังความกระตือรือร้นในการถ่ายทอดความรู้การเรียนการสอนการวิจัยและการบริการวิชาการอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ภาควิชายังมีอุปกรณ์สื่อการเรียนการสอนทั้งทางด้านการบรรยายและปฏิบัติการอย่างเต็มที่รวมทั้งอุปกรณ์ ไอ ที ที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาได้อย่างเต็มที่ ความภาคภูมิใจของภาควิชาคือการผลิตบัณฑิตมากกว่า หนึ่งพัน คนที่ออกไปทำงานตามโรงงานอุตสาหกรรมหน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในคุณภาพของบัณฑิตเหล่านี้เป็นนกลไกที่สำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ นอกจากนี้ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการยังผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพที่ยอมรับในระดับประเทศและนานาชาติ
โอ้โห ไม่นึกเลยนะครับ ว่าวิศวกรรมอุตสาหการจะมีความสำคัญต่อโลกของเรามากขนาดนี้ ทั้งอาจารย์ที่สอนก็มีความเชี่ยวชาญมากด้วยประสบการณ์ น้องๆหลายคนฟังแล้วคงอยากจะเป็นวิศวกรอุตสาหการแล้วสิครับ แต่เอ๊ะ ใครจะรู้ไหมนะ ว่าหากจะเรียนในสาขานี้ เราจะต้องมีความสนใจเรื่องใดเป็นพิเศษ อยากรู้จังเลยครับ
สำหรับการศึกษาในภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการจะมีเนื้อหาการศึกษาโดยสังเขปดังนี้ นักศึกษาควรมีความสนใจเกี่ยวกับด้านการบริหารและการจัดการการวางแผนและควบคุมการผลิต การออกแบบโรงงานและอุปกรณ์การผลิต การควบคุมคุณภาพโลจิสติกส์ เทคโนโลยีการผลิตและวัสดุ รวมทั้งด้านเทคนิคที่เกี่ยวข้องเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในอุตสาหกรรมชนิดต่างๆ เทคนิคด้านการผลิต เช่น การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการออกแบบ และการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการผลิต เทคนิคด้านการวางแผนการผลิต เช่น การใช้แบบจำลองปัญหาโดยใช้คอมพิวเตอร์ และทางสถิติช่วยในการวางแผนและควบคุมการผลิต การประยุกต์ใช้คอมพิวเตอร์ในงานอุตสาหกรรมการผลิตและบริการ เช่น เอ็ม อาร์ พี AutoCAD คิว ซี Cplex เอ เอ็ม พี แอล Arena การควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และระบบมาตรฐานคุณภาพ เช่น ระบบ ไอ เอส โอ ที คิว เอส จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี การวางผังและจัดระบบการขนถ่ายภายในโรงงาน ด้านกฎหมายและการจัดการความปลอดภัยภายในโรงงาน ด้านเศรษฐศาสตร์วิศวกรรม และการลดต้นทุนการผลิต วิศวกรรมวัสดุ โลหะวิทยา โพลิเมอร์ และนาโนเทคโนโลยี ด้านวิศวกรรมการผลิต วิศวกรรมความปลอดภัย และวิศวกรรมบำรุงรักษา ด้านวิศวกรรมวัสดุและโลหะวิทยา เทคโนโลยีโลจิสติก อาร์ เอฟ ไอ ดี จี พี เอส การศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการและการวางแผนธุรกิจเป็นต้น
อืม แต่ละวิชาน่าสนใจมากเลยครับ แต่เอ๊ะอยากรู้จังเลยครับ ว่าเมื่อเรียนจบไปแล้วจะไปทำงานด้านใดได้บ้างครับ
สำหรับนักศึกษาวิศวกรรมอุตสาหการ เมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว จะมีแนวทางในการทำงานในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ทำงานในหน่วยงานเอกชน โรงงานอุตสาหกรรม ในตำแหน่งต่างๆ ดังนี้ วิศวกรอุตสาหการ วิศวกรระบบ วิศวกรการผลิต วิศวกรโลจิสติก วิศวกรโรงงาน วิศวกรความปลอดภัย วิศวกรควบคุมคุณภาพ วิศวกรซ่อมบำรุง วิศวกรวัสดุวิศวกรรม นอกจากนี้แล้วยังมีงานอีกมากมาย เช่น การติดตั้งเครื่องจักรและอุปกรณ์ งานให้คำปรึกษาในการผลิตและลดต้นทุน งานศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ และอื่นๆอีกมากมาย สอง ทำงานในหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจ เช่น กรมโรงงาน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัด การนิคมอุตสาหกรรม สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน การประปานครหลวง การไฟฟ้าฝ่ายผลิต การไฟฟ้าภูมิภาค การทางพิเศษ สาม เป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม การเรียนการสอนทางด้านวิศวกรรมอุตสาหการ สามารถสร้างผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จากพื้นฐานการศึกษาและการฝึกอบรมด้านความเป็นไปได้ของโครงการ การวางแผนธุรกิจ การประเมินคุณสมบัติเบื้องต้นของผู้ประกอบการได้เป็นอย่างดี ในตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญออกสู่สังคมไทย และในระดับสากลหลายพันคน นำชื่อเสียงและความภาคภูมิใจมาสู่ภาควิชาเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ในส่วนของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ได้มีผลงานทางด้านวิจัย และงานโครงการที่สำคัญต่างๆ ที่มีผลต่อการพัฒนาประเทศ ได้แก่ กลุ่มวิจัยเฉพาะทางระบบโซ่อุปทานและโลจิสติกส์ การปรับปรุงกระบวนการผลิต และการลดของเสียในอุตสาหกรรมการหล่อโลหะ การศึกษาการจัดกลุ่ม และจัดเส้นทางการรับและขนส่งน้ำมันใช้แล้ว เพื่อผลิตน้ำมันไบโอดีเซล โครงการธนาคารหมู่บ้านและไบโอดีเซลตามแนวพระราชดำริ โครงการระบบโลจิสติกส์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย การปรับปรุงการผลิตของอุตสาหกรรมการผลิตชิ้นส่วนฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี จี พี เอส Vehicle Tracking System การบริหารจัดการที่เหมาะสมในอุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ การศึกษาเชื่อมโยงโลจิสติกส์อุตสาหกรรมการเกษตร สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของเรา ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่มีความมุ่งมั่น พัฒนาและผลิตบัณฑิตวิศวกรรมอุตสาหการ ที่มีคุณภาพออกสู่สังคมไทยต่อไป